เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่232ทรมานเพราะกรรมเก่า ชายวัยกลางคนผู้มีลักษณะสกปรกหน้าตาซีดเซียวบ่งบอกถึงอาการกรำโรคมาอย่างหนัก รูปปากของแกบิดเบี้ยวน่ากลัวเนื้อตัวสั่นเทากระตุกเป็นจังหวะอยู่ตลอดเวลานิ้วมือหงิกงอนิ้วเท้างุ้มเกร็งแขนขาสั่นกระดิกไปมาไม่สามารถบังคับได้ลักษณะโดยรวมคล้ายคนเป็นโรคสันนิบาต ลักษณะของแกดูพิกลพิการน่าเวทนายิ่งนัก ชื่อของแกคือ นายไต้ไหลแซ่กำเป็นคนจีนกวางตุ้งเดิมก็มีอาชีพเป็นช่างกลึงและก็เป็นเจ้าของโรงกลึงแห่งหนึ่งจัดว่าเป็นผู้ที่มีฐานะพอสมควรในช่วงระหว่างปี 2490 ตราบกระทั่งเมื่อโรคอันทุกข์ทรมานนี้ได้มาเบียดเบียนแกเมื่อประมาณปี 2493 ชีวิตที่เคยอยู่เป็นสุขสบายจึงค่อยๆถดถอยไปเนื่องจากแกไม่สามารถทำงานได้เงินทองที่เก็บกำงำเอาไว้ก็หมดลงจากการตระเวนรักษาตัว นายไต้ไหลเคยพยายามอย่างหนักที่จะรักษาโรคดังกล่าวให้หายเคยถึงขนาดเดินทางไปรักษาตัวที่เมืองจีนแล้วก็รักษาอยู่ที่นั่นถึง3 ปีแต่อาการโรคของแกก็ไม่มีทางหรือว่าไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นซ้ำร้ายยังส่ออาการหนักกว่าเดิม ในที่สุดแกก็ต้องกลับมายังเมืองไทยแล้วก็ได้มาบวชเป็นพระอยู่2 ปีโดยบนบานให้หายจากโรคนี้แต่ก็ไม่หายในที่สุด จึงต้องสึกและก็เที่ยวหาพระสงฆ์องค์เจ้ารวมถึงเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นที่พึ่งแต่ก็ไม่อาจจะหายจากโรคนี้ได้จนกระทั่งเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2499 จึงได้มาพบกับ ท่านองค์สรพานะมัทุรสหรือว่าบ่าวเอิงเจ้าอาวาสวัดสมนานำบริหาร วัดยวนสะพานขาว จากการแนะนำของแม่ค้าขายน้ำอบไทยคนหนึ่ง ท่านบ่าวเอิงผู้ซึ่งเป็นเอตทัคคะในเรื่องจิตวิญญาณท่านหนึ่งของเมืองไทยครั้นเมื่อได้พบกับสภาพอาการป่วยของนายใต้ไหลท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานในใจว่าถ้าหากชาติก่อนๆเคยอุปถัมภ์กันมาหรือหากเป็นบุญวาสนาของเขาที่จะมีโอกาสได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้เกิดพลังอันศักดิ์สิทธิ์สามารถที่จะทำการรักษาให้หายจากโรคได้สำเร็จและเมื่อตั้งจิตอธิษฐานแล้วจึงได้เริ่มทำการรักษา ท่านบ่าวเอิงได้ทำการตั้งจิตภาวนาร่ายคาถาพร้อมกับเป่าลงไปที่ศีรษะของนายใต้ไหลและบัดนั้นเองสิ่งผิดปกติบางอย่างก็บังเกิดขึ้นร่างกายของนายใต้ไหลเริ่มมีอาการสั่นสะท้านหลังจากได้รับการเป่าศีรษะอาการสั่นสะท้านแรงขึ้นแรงขึ้นทุกทีจึงทำให้ท่านบ่าวเอิง ทราบได้ทันทีว่า นายใต้ไหลนั้นไม่ได้ป่วยเป็นโรคธรรมดาเสียแล้วแต่เขากำลังถูกผลกรรมที่เคยทำกับวิญญาณร้ายและสร้างรอยอาฆาตแก่วิญญาณนั้นทำให้วิญญาณพยาบาทตามมาแก้แค้นให้ได้รับผลกรรมที่เคยทำไว้ เมื่อได้ทราบดังนั้นท่านบ่าวเอิงจึงได้เพิ่มพลังจิตภาวนาคาถาบังคับและกระเป๋าลงบนศีรษะของนายใต้ไหลให้แรงยิ่งขึ้นเพื่อบังคับให้วิญญาณที่สิงสู่อยู่ในร่างกายของนายใต้ไหลแสดงอาการและก็พูดออกมาซึ่งในที่สุดวิญญาณที่เข้ามาสิงสู่อยู่ในร่างของนายใต้ไหลจึงได้เอ่ยปากสารภาพถึงเหตุที่มาทำร้ายนายใต้ไหลจนถึงขั้นล้มป่วยอย่างทุกข์ทรมานในครั้งนี้ว่า ผมเป็นชาวอินเดียชื่ออภิรามพี่ชายผมเป็นคนไทยชื่ออภินันท์เราทั้งคู่ถูกลูกระเบิดตายที่พาหุรัตน์ การตายในครั้งนั้นเป็นการตายที่เรียกว่าตายโหงจึงไม่ได้มีใครทำบุญทำทานให้เลยและเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ก็ไม่เคยได้ทำบุญสร้างกุศลอันใดไว้วิญญาณจึงล่องลอยไปตามยถากรรมและก็นึกเสียดายที่ไม่มีหรือว่าไม่ได้ทำความดีเอาไว้จึงอยากเกิดเป็นมนุษย์อีกเพื่อที่จะได้ทำบุญสร้างกุศลกับเขาบ้าง ครั้นเมื่อมีโอกาสจะได้เกิดก็มาเจอพ่อแม่ในนามที่ใจร้ายฆ่าผมและพี่ชายทั้งสองคนไม่ให้ได้เกิดโดยพี่ชายผมได้ถูกแม่ในนามใช้หมอผู้หญิงทำการรีดลูกออกที่คลินิกส่วนตัวแห่งหนึ่งต่อมาแม่ในนามตั้งท้องผมอีกครั้งหนึ่งก็ได้ทำการรีดเอาร่างกายผมออกด้วยตัวเองและยังได้นำร่างของผมเทลงในส้วมผมเห็นการกระทำในครั้งนั้นจึงเกิดความโกรธและกลายเป็นแรงอาฆาตติดตามมาผมจึงต้องการแก้แค้นให้รู้รสชาติของกรรมที่ร่วมกันก่อไว้เสียบ้าง ผมจึงได้มาชวนพี่ชายมาจัดการกับพ่อแม่ในนามที่เคยร่วมกันฆ่าเราไม่ให้ได้เกิดเพื่อเป็นการแก้แค้นพร้อมกับชักชวนดวงวิญญาณอื่นๆซึ่งเป็นวิญญาณของสัตว์ให้มาเป็นพวกและก็เข้าสิงสู่ในตำแหน่งที่สำคัญทุกส่วนของร่างกายทำให้ร่างกายพิกลพิการอย่างที่เห็นอยู่นี้ วิญญาณอาฆาตที่เข้าสิงสู่ในร่างกายของนายใต้ไหลได้บอกเล่าให้ท่านบ่าวเอิงฟัง พร้อมกับแสดงความสำนึกในความผิดที่ได้กระทำลงไปและก็รับปากว่าจะเลิกจองเวรกับนายใต้ไหลอีกทั้งยังได้ขอความกรุณาต่อท่านบ่าวเอิงให้ช่วยส่งดวงวิญญาณไปผุดไปเกิดพร้อมทั้งจัดหาเสื้อผ้าเงินทองทำบุญอุทิศไปให้ด้วยซึ่งท่านบ่าวเอิงก็ได้รับคำกับดวงวิญญาณนั้นและขอให้ออกจากร่างของนายใต้ไหลในทันที ด้วยความเกรงกลัวต่ออำนาจบารมีของท่านบ่าวเอิง หลังจากที่ได้เล่าถึงสาเหตุแห่งความอาฆาตแค้นจากการกระทำดังกล่าวเสร็จแล้ววิญญาณพยาบาทที่คอยติดตามจองเวรนายใต้ไหลจึงได้ออกจากร่างกายของเขาในทันทีและก็ วิญญาณร้ายนั้น เมื่อได้จากไปแล้วร่างกายของนายใต้ไหลก็ล้มฟุบหมดสติลงท่านบ่าวเอิงได้ช่วยทำการแก้ไขให้ฟื้นขึ้นและก็ให้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่กุฏิ จนกระทั่งถึงเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นท่านจึงได้ปลุกให้นายใต้ไหลเพื่อสอบถามเรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาโดยอธิบายให้ฟังว่าโรคที่เขากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เกิดจากวิญญาณพยาบาทที่เคยถูกเขาประกอบกรรมทำเข็นไว้อย่างร้ายแรงตามมาจองเวรจองกรรม ด้านนายใต้ไหลเมื่อถูกท่านบ่าวเอิงสอบถามดังนั้นถึงกับสีหน้าสลดสายตาทอดมองออกไปเบื้องหน้าเสมือนกำลังจะระลึกถึงความทรงจำเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมา กระทั่งเมื่อครู่ใหญ่ผ่านไปเขาจึงได้เอ่ยปากเล่าเรื่องอันน่าอดสูที่เคยกระทำไว้ในอดีต นับตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กนายใต้ไหลผู้นี้ได้เติบโตมาท่ามกลางการเลี้ยงดูของอาผู้หญิงของเขาเนื่องจากอาผู้หญิงผู้นี้มีลูกสาว2 คนไม่มีลูกผู้ชายอาหญิงจึงได้ขอให้นายใต้ไหลมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมโดยให้เรียกว่าอาหญิงเป็นแม่มาโดยตลอด ครั้นเมื่อโตขึ้นลูกสาวคนโตของอาได้แต่งงานแยกเรือนไปส่วนลูกสาวคนเล็กยังไม่ได้แต่งงานยังคงอาศัยอยู่กับพ่อแม่แม้ว่าขณะนั้นจะมีอายุได้25 ปีแล้วก็ตาม วันหนึ่งนายใต้ไหลบังเอิญมาพบลูกสาวคนเล็กของอากำลังนั่งร้องไห้อยู่จึงได้สอบถามด้วยความเป็นห่วงจึงได้รู้ว่าน้องสาวคนนี้แอบได้เสียกับผู้ชายคนหนึ่งแต่ถูกฝ่ายชายปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ยอมรับเลี้ยงดูจึงเกิดความโศกเศร้าเสียใจและก็อับอายอย่างมากถึงขนาดคิดจะฆ่าตัวตายนายใต้ไหลจึงพูดจาปลอบใจให้คลายความเศร้าโศกลงด้วยความเห็นอกเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง หลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้น จึงเป็นเหตุให้ทั้งสองใกล้ชิดสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น และก็ในระยะหลังๆ น้องสาวลูกของอาผู้นี้ก็ได้ชักชวนเขาไปหาหมอชื่อรวย โดยบอกว่าหมอรวยผู้นี้เป็นหมอที่เก่งทางเมตตา ซึ่งจะทำให้เขาค้าขายดีมีกำไรมากขึ้น นายใต้ไหลก็เชื่อน้องสาวและได้ถูกพาไปหาหมอกินน้ำมนต์และลงคาถาอาคมอยู่หลายครั้ง จากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นผู้ที่เชื่อฟังน้องสาวคนนี้ทุกอย่าง คืนหนึ่ง ในช่วงระหว่างเกิดสงครามได้มีสัญญาณเตือนภัยทางอากาศบอกให้รู้ว่าเครื่องบินกำลังจะมาทิ้งระเบิด นายใต้ไหลจึงรีบไปบอกน้องสาวให้หลบภัย เมื่อน้องสาวตกใจตื่นขึ้นจึงร้องตะโกนสุดเสียง แล้วกระโดดเข้ามากอดนายใต้ไหลไว้ พลางเคล้าเกลี่ยไปมาอย่างมีความหมาย แม้ว่าเครื่องบินจะผ่านไปแล้ว ซึ่งการกระทำเช่นนี้เองที่ทำให้นายใต้ไหลไม่อาจจะฝืนใจอดทนต่อไปได้ เมื่อฝ่ายหญิงเปิดโอกาสไม่สงวนท่าทีของความต้องการ ฝ่ายชายจึงลืมตัว ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมความรู้สึกผิดชอบชั่วดี แม้แต่ความถูกต้องในศีลธรรมและความกตัญญู ทั้งคู่จึงได้ร่วมกันกระทำเรื่องเสื่อมเสีย โดยไม่อาจยับยั้งชั่งใจได้ หลังจากที่ทั้งสองได้แอบได้เสียกันในครั้งแรก ครั้งที่2 3 4 ก็ติดตามมา จนกระทั่งน้องสาวของลูกอาตั้งท้องขึ้น ด้วยความกลัวว่าผู้ใหญ่จะรู้เรื่อง ทั้งคู่จึงได้ปรึกษากัน และในที่สุดก็ได้ไปทำการรีดลูกออกที่คลินิกเถื่อนแห่งหนึ่ง แต่นั่นมิใช่เป็นเพียงครั้งแรกที่ได้สร้างบาป หลังจากครั้งแรกผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ น้องสาวของนายใต้ไหลก็ตั้งท้องอีก แต่คราวนี้เธอตัดสินใจที่จะรีดเด็กออกเอง โดยจำวิธีการของหมอเถื่อนที่เคยทำให้ในครั้งแรก และเมื่อเด็กแท้งออกมาเธอก็นำเอาไปทิ้งลงในส้วม โดยไม่มีสำนึกละอายต่อบาปต่อกรรมเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนั่นก็คือบาปกรรมที่คนทั้งสองได้ร่วมกันกระทำมาเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมา นี่คือเรื่องราวของคนไข้รายหนึ่งที่ท่านบ่าวเอิงได้เป็นผู้กระทำการรักษา นายใต้ไหลได้รับการรักษาจากท่านอยู่ถึง 15 วัน จึงหายเป็นปกติและสามารถกลับไปประกอบอาชีพได้ดังเดิม และหลังจากนั้นเขาก็หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้วิญญาณของลูกชายทั้งสอง ซึ่งได้ถูกเขาและน้องสาวร่วมกันก่อกรรมทำเข็ญให้อย่างไร้สิ้นความปราณีโปรดติดตามเรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่ 233 ในคลิปต่อไป